หมด ลุยยกกี้ ตู้ถาวร สามสิบโลแล้วก็ออกแล้ว
ว่ะ
บอกเจซี่ไม่ต้องรีบออกก็ได้ออกออลี่เยอะๆ ถ้ามันจะมาขนาดนี้ อ่ะ การันตี อ่ะเด้
อันนี้
นี่ไงหยกอยากหาผู้ชายก็ทำไงได้ก็ผู้ชายมันก็ต้องมีตัวหนึ่งอยู่แล้วอยู่ตรงเนี้ย ก็มันตายหมดแล้วอ่ะ
แล้วบอก
ไม่ถ้าออลี่เดือนนี้ไม่ตันอะหยก เดือนหน้ามันจะมีกล้าหาญมาเป็นผู้ช่วยไง
นะ ที่แบบคุณมาเขียน
ไหนเลยตู้ถาวรหยกกี้เปิดอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ชิว
เยอะ
ๆ <laughs> triple แล้ววันเนี้ย หยกรักนกนี่ไง มัวแต่ดูเป็ดเยอะอะสายพันธุ์ใกล้เคียงกันอะ
ไปไหน แน่จริงเอาเมลครีมาด้วย
แปลก
ตายว่าแมว เอาแมวมาเรียกแล้ว
ๆมันเรียกอะไรเห็นกดโดนแต่การันตีเนี่ย
เออ
เฮ้ยแปลกๆหยกไปเอาผู้ชายหยกออกเลยนะ
เออเออ
มันจะเกิน
มาบ่อยเนี่ย
มันจะเกินหน้าเกินตาเลยนะ
แล้วใครดีล่ะคะเนี่ย
เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ้นกข้างไอ้ตัวนกปล่อยไฟได้อะ
อ่าเอาไม่ใช่ผู้ชายเลยกันนะ มาบ่อยดีนะ เดี๋ยวตั้งซีเท่าไหร่แล้ววะน่ะ
น่าจะสี่สิบ สิบหก อ่ามาก่อนแล้วอ่ะเฮ้ย ผู้ชายรัก
เอาไปยัง
ผู้ชายรักผู้ชายหลง
ออกไปแล้วไม่ใช่
พูดอะไรอะเปิดสามทองได้ตัวเดียวกันหมด
ที่รักไม่ใช่ตู้ที่เหล็กที่รักนะ ไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้ ตีสองสองตัวเหรออยู่ในอารีนา น่าจะเลขเกิน
บิวอันนั้นเหรอบิวถึกทีมหนึ่งบิว speed ทีมหนึ่งเหรอ
ขำไปเกิน
ทำเหมือนเรามีแหวนเยอะเลยนะหยก
จริง ให้กูขอเดซี่ออลลี่บ้างได้ไหมอ่ะ
เนี่ยการันตีแล้วเนี่ย
เลิกออกอะไรก็ไม่รู้ได้ไหม
อ่าแล้วก็ได้อยู่
ได้
เพราะมันขาดเยอะมันก็ได้อยู่แหละ
อืมจะออกจากสั้นค่อยรัก ไม่ใช่กูไปเติบโตไหมกูค่ะ รีบไปไหนรีบไป
มาแล้วนี่ไงลินอ่ะ
จริง เรียก
อ้าวไม่ได้หยกถามหาลินนะเมื่อกี้
จริง ซีซีเท่าไหร่แล้วน่ะ
ลิน
ใช่
ตั้งแต่วันซีสิบสองมันก็ออกบ่อยมากฮะ อ่ะจริงๆตั้งแต่ที่มันเข้าตู้ถามว่ามันก็ออกบ่อยเหมือนกันนะหยก อ่ะพอหรือยัง
เออ
ไม่ใช่เดซี่ขาดสองไอ้ยขาดหนึ่งปะขาดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว
ใกล้ได้เอาออกอะทำไมมันเป็นตัวเดียวที่มันดาวเพิ่มไปแต่วะ
รักเรา มันอีป้าเขาล่มขาวแล้วมันรังเกียจ
เราจะเอาไปเล่นลองเล่นกิววอลพวกนี้เลยหยกต้องไปหยกทำกันอย่างเงี้ย
มันรักกัน โอ้โห
จะหมดแล้วเฮ้ย เฮ้ย
อี
ใครอ่ะ นะถือว่าออกไปถือว่าออกไป
รัก
ไวไหมไวไหมไม่รู้ ไม่เห็นจะออกเลยพีดำอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องมันเปล่านะ
ยังไม่ตันนะเพื่อนมันเพื่อนตัวอื่นมันตันหมดแล้วอ่ะ
เกลียดกันสุด
แต่พีดำนี่ไม่รักไอดีเราจริงอะไม่ถ้าไม่เลือกนี่คือไม่ออกเลยนะ ก่อน อ่ามาแล้วนี่ไง
ๆเออเลิกรังเกียจกันแล้วเออ
สี่เก้าแล้วสี่เก้าแล้ว กูว่าได้ไปอยู่กับกาบเดือนหน้าแน่นอน มันบอกตันไวไปไม่สนุกไงโย
ก็ยังไม่คิด ว่าเปิดในกล้าหาญคนเดียวไม่รู้ใช่ไหม
เออมันเปิดกล้าหาตัวเดียวเรามันได้เพลตันไง
ก็มาเยอะเกินแล้วก็ไม่เคยมีคุณภาพเนี่ย
น่าจะได้สองทองพอดีเออ เติบโตลุง
รักหลงหรือว่า ขอเยซี่ตัวหนึ่งนะ เอาเมื่อเหลือตัวเดียวก็จะไม่ให้มึง
<laughs> อ่ะอันนี้กดให้มันออกเลยยกแปดสิบสองโล เอ้ยเอาออลลี่ออกไปได้ โอ้ตัวนี้ก็รักก็หลงเราเหมือนกันนะ เอาให้มันออกทองนะถ้ามันถ้ามันไม่ออกอ่ะ
เออรู้นะ
ไปการันตีซะ อันนี้
อ่ะ
นี่ไงก็รอแบบตู้หน้ามาปุ๊บก็ได้เลือกเลยว่าจะเอาออลี่หรือกาหารยก ก็ ไปไปดูผลประกอบการวันนี้ เราต้องไปเอามันออกมาก่อนใช่ไหม ตัวสองดาว
โอเคแป้งเยอะมาก ก็เพจตั้นนะนี่
ไปครับออลลี่เติบโตขึ้นขาดอีกสามตัวนะ
ตรงนี้ก็เหลือติ่งแมวครับ
น้อง เออขาดตัวเดียว ลุงก็ขาดตัวเดียวแล้ว
เชิญยิ้มสุดๆที่ดำอ่ะ
ไม่เติบโต หมดแล้วแล้ว triple เพลตัน ดินหนึ่ง ยอนเอ้ยวาเดสหนึ่ง
เพื่อนรักเพื่อนรัก
คิดหนึ่ง ลาเชลหนึ่งปะ ลูลี่หนึ่ง
มาลาเชียงหนึ่งรู้หนึ่ง
ก็ประมาณนี้ได้มั้ง ก็เจอกันอีกทีตู้หน้าสำหรับคลิปกาชา โชคดีครับ